วันนี้เราจะไปกินข้าวที่ InTown Cafe กันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน InTown Cafe นะคะ ที่นี่พิกัดก็อยู่ตรงถนนสีชมชื่น เปิดเวลา 10 โมงถึง 3 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านกันเลยดีกว่าค่ะ
ร้าน InTown Cafe Coffee and Steak เป็นร้านอาหารและคาเฟ่ที่ตั้งอยู่ตรงถนนสีชมชื่น ภายในร้านบรรยากาศดีกว้างขวางมากค่ะ ที่นี่มีขายทั้งเครื่องดื่ม กาแฟชา ขนมเค้ก อาหารที่นี่จะเน้นเป็นอาหารสไตล์ฝรั่ง โดยเฉพาะสเต็กค่ะ อร่อยมากเลย
สรุปนะคะ อาหารที่นี่อร่อยมากเลยค่ะ ก็ขอตัวกินอาหารก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ